หน้าไม่งอรอไม่นานรับประกันความอร่อย บริการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ตั้งแต่ 9 โมงถึง 15.30 น.ถ้ายังจำกันได้ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้คนทำก็จะเป็นน้องโจ้นะครับที่เคยอยู่ตรงข้ามวัดใหญ่นั่นเองนะครับวันนี้มาเปิดร้านของตัวเอง ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงพลิบพลีอยู่ในซอยพลิบพลีอยู่ตรงข้าม วัดพลิบพลีอำเภอเมืองเพชรบุรี รับประกันความอร่อยโดยน้องโจ้ครับน้องโจ้เชิญชวนลูกค้าหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับเชิญมาชิมก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงพี่พี เปิดเองขายเองครับ
จุดเด่นคืออะไรครับ
มีเอ็นแก้วหมูเปื่อย สดเปื่อยชิ้นครับ รับรองรับประกันคุณภาพครับ
นั่นเป็นเสียงของน้องโจ้นะครับสะอาดถูกหลักอนามัยนะครับแล้วก็สูตรของน้องโจ้ก็รับประกันนะครับ ความอร่อย จากที่เป็นพนักงานมาหลายปีร้านตรงข้างเคเบิลนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงตรงข้างเคเบิลตอนนี้มาเปิดเองตรง ซอยวัดพิพีนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็สดชิ้นเปื่อยธรรมดา40 บาทนะครับเส้นก็เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่วุ้นเส้นมีมาม่านะครับเกาเหลา50พิเศษ50นะครับลูกชิ้นไม้ละ10 บาท มาสนับสนุนกันได้ครับ อร่อยเหมือนเดิมครับน้องโจ้บอกรับประกัน เตี๋ยวหมูน้ำแดงพลิบพลีที่ วัดพลิบพลี ในซอยพลิบพลีอำเภอเมืองเพชรบุรีครับ